อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
ผมจะบอกวิธีทำ ไม้ค้ำเครือกล้วย ที่มันหนักนะกล้วยเป็นเป็นเครือนะมันหนักนะเราต้องมาทำ ไม้ ค้ำมันด้วยนะครับ นี่นะฮะไม้ไผ่นี่นะ เนี่ยไม้ไผ่ยาวๆเนี่ย เนี่ยไม้ไผ่เป็นลำเนี่ย เราต้องมาตัดนะ ตัดนี่ ตัดตัดตรงนี้นะ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาผูกอย่างนี้ เนี่ย นี่นะฮะผูกเชือก ผูกเชือกตรงนี้ เนี่ยผูกเชือกเนี่ย ผูกเชือกนี่นะ เนี่ย เนี่ยผูกเชือกแล้วเป็นอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยผูกเชือกเนี่ยผูกเชือกผูกเชือกแล้วให้มันเป็นง่ามอย่างเงี้ย เป็นง่ามสองอันเนี่ย เนี่ย แล้วทีนี้เราก็ยก ยกเนี่ย เราเอามาค้ำนี่เลย เนี่ย เนี่ยเอามาค้ำเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มาค้ำเครือกล้วยเนี่ย เนี่ยเอามาค้ำไว้เลยเนี่ย ไม่ให้มันล้มไง ถ้าไม่มีค้ำยันตัวนี้ไว้เนี่ย มันจะล้ม กล้วยมันจะล้มนะครับเนี่ย เพราะมันหนักไงเครือมันหนักนะเนี่ยเชือกเชือกที่เราผูกอะ เนี่ยเห็นไหม เราผูกไว้เป็นง่ามแล้วก็มาค้ำไว้ เนี่ย